สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราเราจะเข้าป่าหาเห็ดกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าพี่ญ่าจะได้เห็ดกันหรือเปล่าไปจ้า ตื่นเต้น ทุกครั้งที่เข้าป่าเราก็จะมีความสุขทุกครั้ง ที่จะได้ไปสูดโอโซนในป่านะคะ ไปค่ะ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part.
ดอกนี้นะคะ สวยมากเลย ไปจ้ะ
ปูนสตอกก็ค่ะเพื่อนๆ จะอยู่ใกล้กันกับ อันนี้เป็นปูนสตอกเกอร์นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือเป็นเห็ดผึ้งน้อยอีกพันหนึ่งชนิดหนึ่งค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ กุ๊กๆเหมือนกันจ้ะ เอาไปด้วยจ้า จ้ะ ไปจ้ะ
Sinking in, back on the shore. One
โดนกินไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะได้แต่ขาแข็งปักเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกบไว้ งามอยู่ค่ะ งามอยู่แต่ว่าดอกดอกโดน โดนแทะไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ อืม เดี๋ยวเอาไปด้วยจ้ะ
But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating On this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea. Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in.
ปูนสตอก็เพื่อนๆ ปูนสตอ
A lovely start.
สวยค่ะเพื่อนๆงาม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  เพื่อนๆอันนี้คือป้าออสเก็บได้นะจ๊ะโอ้หนักหนักเพื่อนๆหนัก
นะขามันตันอยู่
มาดู ขาตันขาตัน นี่จ้ะเพื่อนๆสวยจ้ะเดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดูเห็ดขอนสนนะ
เออ
ขอนสนนี่จ้ะ นี่จ้ะขอนสนจ้ะเพื่อนๆแต่เขาอวบมาก เขาอวบอึมมากเลยเพื่อนๆ เพราะว่าเขาสมบูรณ์ นี่ค่ะ นี่คือเห็ดขอนสนจ้า นี่คือขอนสนจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะ จ้ะ ขอนเต็มๆเลยจ้ะ ขอนสนจ้าเพื่อนๆขอนสนป่านี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะจ๊ะ คือรากไม้เขาอยู่ตรงไหนเขาก็จะขึ้นตรงนั้นค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ใส่ยำ นี่ค่ะ แต่ขาเขาถ้าแก่แล้วขาเขาจะเหนียวค่ะจะกินเฉพาะดอก จ้า โอ้ยแก่แล้ว เสียดายจัง โอ้ยเสียดาย มาช้าไปเพื่อนๆแล้วมีอีกดอกหนึ่งทางนี้ไม่รู้จะได้ไหมนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะโอ้ยอันนี้ก็แก่จ้าเพื่อนๆแก่แล้วจ้ะ เราก็ไม่เอาเนาะ ขอนสนน้อยจ้ะ เอ้ยเห็ดน้อยเห็ด เห็ดผึ้งน้อยจ้ะเพื่อนๆงาม ดอกเขาสวย เอาไหมป้าวิ โอ้ยมีแต่เห็ดเห็ดเห็ด
Hmm. Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel the rhythm all the way? Mm. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something
สองค่ะอันนี้เห็ดผึ้งน้อย แต่บานแฉ่งไปหมดแล้วค่ะเพื่อน
within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright,
เจอกับเขาด้วยแบบวิ
alright.
เอาเอาเอาชูขึ้นให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ชูขึ้น
Uh, yeah.
ไปไป
Can you see the vision?
เฮ้ยเฮ้ยค่ะ
Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky.
น้อยจ้ะ ผึ้งน้อยค่ะเพื่อนๆขาสวย มาก เห็ดเต็มป่าเลยเพื่อนๆ
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Mm. Tonight, all tonight, yeah.
ดอกนี้สวยมากบุญสตอก็โอ้ยสวยสวยสวยอ่อน งาม ดอกนี้สวย ไปจ้ะ ไปหาต่อป้าวิ โอ้ขาใหญ่ขาใหญ่ อวบอวบนี่ดอกหนึ่งใช่อันนี้เห็ดกินได้ค่ะป้าวิค่ะโอ้โห
อันนี้โอเคเฮ้ยไม่ใช่ขอนสน
อันนี้ขอนสนค่ะเพื่อนๆ
ไป อันอันขาลาย
ค่ะอันนั้นเห็ดผึ้งขาลายค่ะอืมขอนสนบานเพลอเพลเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ขอนสนขอนสน
ขอนสนเหรอ
จ้า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ขอนสนค่ะ
น่าจะ
จ้าอันนี้ขอนสนเห็ดเกือกม้าเพื่อนๆยังอ่อนอยู่ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
เออใช่
เห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งน้อย แต่ว่าเขาแก่แล้วจ้าเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาแก่ เขาแก่ค่ะ อันนี้เป็นขอนสนที่กินไม่ได้ ส่วนเห็ดเพอเวอร์เพเว่อยู่นี่ก็กินไม่ได้จ้ะ ส่วนพวกนี้ก็ อันนี้คือขอนสนกินได้แต่ว่าแก่แล้วจ้ะ ส่วน ตอนนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งน้อย แต่ว่าแก่แล้วจ้ะเพื่อนๆ เออ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้กินไม่ได้ ก็เนาะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไป เพื่อนๆ อันนี้คือคู่เหมือนของเห็ดเกลือนะจ๊ะ แต่ว่าทากเขาก็กิน กุจจีเขาก็กินค่ะ แต่ว่าอันนี้คือเห็ดคู่เหมือนของเอ่อ ของเอ่อเห็ดเกลือนะคะ กินไม่ได้จ้ะ
ยังไม่แก่ค่ะเพื่อนๆ มันเอา มันกินได้ แต่ว่ามัน
อันนี้เป็นปูนสตอกเกอร์นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือเป็นเห็ดผึ้งน้อยอีกพันหนึ่งชนิดหนึ่งค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ กุ๊กๆเหมือนกันจ้ะ เอาไปด้วยจ้า จ้ะ ไปจ้ะ ปูนสตอกเกอร์ค่ะเพื่อนๆ จะอยู่ใกล้กันกับ